สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ 3 พฤศจิกายน 68 นะครับ เริ่มต้นเดือน 11 ใกล้สิ้นปีแล้วครับ ก็เรามีรถเข้ามาเพิ่ม 1 คันนะครับ คันนี้คือ Honda Shadow 400 Classic เอกสารสรรพสามิตนะครับ รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ได้ Shadow 400 Classic สภาพดีปีใหม่หายากสรรพสามิตเข้ามา 1 คันนะครับ คันนี้ตอนแรกเนี่ยผมจีบเจ้าของไว้ นานแล้วนะครับ แต่ว่า ราคาที่ขอไปเนี่ย ยังไม่ได้ นะครับ แล้วก็ราคาที่เขาขายเนี่ย ถ้าผมซื้อมาขายเนี่ย ก็จะแพงเลยแหละ นะครับ เราก็พยายาม ฝากราคาไว้นะครับ เขาก็บอกว่าโอเค เขาติดตามรถที่ร้านอยู่ เดี๋ยวถ้าเขาเจอคันไหนเขาชอบ แล้วเดี๋ยวเขา จะเอามาเทิร์นอะไรเงี้ย จน ไม่กี่วันเนี่ยเขาทักมาว่าโอเคพี่ผมยอมปล่อยแล้วนะครับ ก็เลยได้มานะ คันนี้เป็น Honda Shadow 400 Classic นะครับ เป็นตัวปีใหม่นะ เหมือนพวกไมค์ดิจิตอลของ Dexstar แหละ Dexstar มันจะมีไมค์อนาล็อกกับไมค์ดิจิตอลใช่ไหม Shadow เนี่ยก็เหมือนกัน มันจะมีตัวแรกกับตัวที่ผลิตหลังๆอันนี้เป็นตัวปีใหม่โลโก้ใหม่แล้ว นะครับ ที่สำคัญรถ สภาพเดิมญี่ปุ่น แห้งๆเลย ชุดสีเดิมโรงงาน โครเมียมเดิมไม่เคย rebuild คันนี้ original จากที่ญี่ปุ่นมาเลยนะครับอ่ะเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ ให้ดูยางก่อนนะ ยางหน้าดันลบ นะครับ ดอกเต็ม นะยางสภาพดีนะครับ แล้วก็ขอบล้อเนี่ย เดิมๆญี่ปุ่นเลยนะครับ ไม่เคยบิ้วนะ โดยรวมขอบก็ยังสวยอยู่นะครับ สนิมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ มาดูฝั่งดิสกันบ้างนะครับ ดิสหน้าเนี่ยก็สภาพใหม่ นะครับ ที่สำคัญ Shadow เนี่ยปัญหาหลักของมันเลยเนี่ยคือ1 Shadow ตัวที่เป็นไมค์ดิจิตอลเนี่ยกระปุกไมค์จะเป็นกระปุกไมค์ไฟฟ้า คือตัวนี้กล่องเหมือนกล่องไม้ขีดตัวเนี้ยสีดำๆมันเนี่ยนะครับ ชอบเสีย นะครับ ถ้าเสียเนี่ยเลขไมค์ ความเร็วมันจะไม่ขึ้น นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติ ความเร็วขึ้นปกตินะครับ สภาพก็ยังดูใหม่ๆนะ แล้วก็คันนี้สีเดิมโรงงานนะครับ เป็นสีขาวมุก ขาวมุกตัดลายโลโก้ใหม่แล้วนะ ข้างหน้าก็จะเป็นที่หุ้มโช้คตัวคลาสสิกนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมไฟหน้าเดิมนะ แฮนด์ผมเดาว่าน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นแฮนด์ญี่ปุ่น นะครับ กระจกก็เป็นกระจกแต่งนะ มือเบรกมือคลัตช์เดิมนะครับ สภาพหม้อน้ำก็ใหม่ๆนะครับ อายุรถคันนี้น่าจะ 25 ปีนะ ถ้าผมดูจากปีที่ผลิตนะครับ มันคือรถเก่านะครับ แจ้งลูกค้าทุกท่านก่อนนะ ตัวท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมโรงงานไม่เคยผ่านะครับ โครเมียมสภาพดี ตัวปีใหม่แล้วเนี่ย คือปกติโลโก้ Shadow มันจะเป็นโลโก้กลมๆใช่ไหมแล้วเขียน Shadow อันเนี้ยเป็นตัวปีใหม่แล้วโลโก้ใหม่นะครับ แล้วก็จะได้ floorboard มาจากโรงงาน ถ้าเป็นตัวแรกจะไม่มีนะ จะเป็นพักเท้ากลมๆธรรมดา นี่เป็น floorboard อันใหญ่ ติดตั้งมาจากโรงงานเพราะแป้นเบรกอันใหญ่เลยนะครับ สภาพโครเมียมค่อนข้างดีนะ มีตำหนิฝาบนสูบหน้าเริ่มพองนะครับ นะนอกนั้นโอเคครับ สีถังสีเดิมโรงงานนะครับ ลายเดิมโรงงานอาจจะมีแบบร่องรอยการเขาเรียกอะไรแลกเกอร์ลอกตามอายุบ้างนะครับ สติกเกอร์ญี่ปุ่น ยังอยู่ครบนะครับ ครอบไมล์สภาพดี ไมล์ดิจิตอลใช้งานได้ปกตินะครับ ประกับอะไรก็ยังดูใหม่นะครับ แผงคอดูใหม่นะ ฝาข้างโครเมียมนะครับ เบาะเดิม โช้คหลังกระบอกตันตรงรุ่นโชว่านะครับ ผลิตให้ แล้วคันนี้มีพิงหลังติดตั้งมาให้เพิ่มด้วยนะครับ ดุมล้อสภาพเดิม ขอบล้อสภาพเดิมนะครับ บังโคลนหลังสวย ยางหลังดันลอบเช่นเดียวกันนะครับ ดอกเต็มนะ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเดิม ไฟเลี้ยวเดิมที่ติดป้ายทะเบียนอยู่ครบนะครับ มีพิงหลังมาให้นะ คนซ้อนสบาย เนี่ยพวกสติกเกอร์จากญี่ปุ่นเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ยนะครับ โช้คหลังเป็นของโชว่านะ เห็นแบบนี้นะครับ เป็นกระบอกตัน ถ้าเป็นสเลเชอร์จะเป็นเกลียวนะ โซ่สเตอร์โดยรวมโอเคนะครับ เช็คให้เรียบร้อยมีที่แขวนหมวกกันน็อกนะ เกียร์จะเป็นตบหน้าตบหลังนะครับ ถ้าเป็นตัวก่อนที่ไม่ใช่โลโก้ใหม่จะเป็นตบหน้าอย่างเดียวนะ อันนี้ให้มาเหมือนแดกนะครับ ตบหน้าตบหลัง ที่เป็นไมดิตอนนะ โครเมียมสภาพสวย ก็จะมีฝาที่เริ่มพองๆ ฝาบนนะครับตำหนินะ ส่วนฝาล่างเนี่ยสภาพดีนะครับ ฝาข้าง เบาะไม่มีขาดครับ ถัง สวยนะครับ แต่อาจจะมีร่องรอยแบบตามอายุบ้างนะ แต่ความเงาความอะไรก็ถือว่าสภาพดีครับ โครเมียม สวยนะครับ ก่อนไปฟังเสียงเครื่องนะครับตำหนิคันนี้ที่เห็นหลักๆเลยก็คือบี ฝาบนนะครับที่เริ่มพอง ถ้าถามว่า จะต้องทำยังไงนะครับ ต้องถอดไปชุบ นะต้องรื้อฝาถอดไปชุบนะ เหมือนโครเมียมมันเริ่มลอกนะครับ อาจจะมีหนักๆก็สูบหน้าขวานะครับหลังขวาไม่เท่าไหร่หลังขวามีนิดหน่อย นะครับแล้วก็ หน้าซ้าย นะครับ แล้วก็หลังซ้ายมีพองๆนะครับ ตำหนิมีแค่นั้นแล้วก็พวกถังก็อาจจะมีรอยตามการใช้งานนิดนึงแต่โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ โอเค ทีเนี้ยคันนี้รถ25 ปีนะผมอยากให้ดูเลขไมล์ จะเป็นโลโก้นกอินทรีตรงไมล์นะ คันนี้เลขไมล์น้อยจัดแล้วก็ปุ่มไมล์ไฟฟ้าไม่เสียด้วย 19,000 นะถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับพอวิ่งน้อยเสร็จมันบ่งบอกเลยคือหนึ่งรถมันไม่ได้ใช้เครื่องมันน่าจะสดนะครับ ลองสตาร์ทครับ ระบบไฟติดหมดนะครับไฟหน้าไฟหรี่นะครับสตาร์ทเครื่องไฟหรี่ติดนะ เดี๋ยวเช็คสูงต่ำนะครับเช็คระบบไฟหน่อย นะสูงต่ำใช้งานได้ไฟเลี้ยว เลี้ยวหลัง ไฟเบรกติดนะครับ หน้าไมล์ติด อันนี้ไฟขาตั้งนะสีแดงๆนะครับ หลังซ้าย หลังซ้ายติดนะครับ หน้าไมล์สูงต่ำ ใช้ได้นะครับ แต่ดังนะ คันนี้ท่อเดิมไม่เคยผ่านะครับ เงียบๆเลย เดี๋ยวลองเบิร์ดให้ฟังครับ ท่อเดิมโรงงานนะ ลอง ดับเครื่องสตาร์ท คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ปกติปีใหม่ที่เป็นแบบมีพักเท้ามาโลโก้ใหม่เนี่ยหายากแล้วผมไม่ค่อยได้เจอเลย คันนี้เห็นตั้งนานแล้วแต่เจ้าของเขาไม่ขายนะครับพอดีเขาเพิ่งปล่อยมาเพิ่งได้มานะครับ ก็ได้มาทันทีนะครับคันนี้ Honda Shadow 400 Classic นะครับเอกสารสรรพสามิตตัวปีใหม่นะครับ เลขไมล์แค่หมื่นไม่ถึง 20,000 นะครับรถวิ่งน้อยนะครับ สภาพเครื่องสดจัดนะคันนี้ราคาที่ 68,000 บาท ราคานี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ